มาเติมคอลลาเจนเข้าสู่ร่างกายเพื่อความอ่อนวัยด้วยคอลล่าจีนี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสวยใสเสีย
สวยใสเสีย เออทำไมต้องเสียอย่างนั้น
ต้องเงียบเงียบ
เป็นโรคเป็นโรคกระเพาะเหรอเป็นโรคกระเพาะเหรอ
เงียบไปสักสองวิเออคือว่าท้องกิ่วเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีตังค์กินข้าว
อ๋อจริงเหรอน่าสงสารมากเลยอ่ะ
ใช่ เออ เพราะว่าเราต้องดูแลตัวเองอย่างอื่นไง ข้าวไม่ต้องก็ได้
ไม่แต่เดี๋ยวก่อนสังเกตไหมเดี๋ยวนี้นี่โอ้โหผิวพรรณดูมีน้ำมีนวลเปล่งปลั่งตึงเปียก
ทำไมอ่ะ
มาก
ตึงเลยแก้ม
หน้าเสียเลย
แก้มจะแตกเลยใช่ไหม
เออแก้มจะแตกปิ้นออกมาอันนั้นมันอ้วนแล้วไม่ใช่แบบหมายถึงว่าหน้ามีน้ำมีนวลขึ้นเต่งตึงขึ้น
เอาแน่นอน มีนุ่มมีน้ำมีนวลแต่งตึงดูผิวสิ
เออ
เอ้า จะไม่ให้แต่งตึงดูดีได้ยังไง
ทำไมไปทำอะไรมาบอกเคล็ดลับมา
เอาคนเรามันก็ต้องดูแลตัวเอง
เออ
คนอยากจะสวยใช่ไหมคะคุณผู้ชม
อ่า
ถ้าเกิดว่าอยากจะสวยอยากจะงามเนี่ย
ครับ
ตัวช่วยของฝันอยู่ตรงนี้เลยค่ะ คอลลาจินี่
เออจริงเหรอ
คุณผู้ชมจะได้จำง่ายๆใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วหลายคนก็งงว่า เอ้าแล้วคอลลาจินี่จะช่วยฝันได้ไง
อืม เออนั่นน่ะสิปกติเนี่ยนะจะบอกว่าผู้หญิงหรือว่าคนทั่วไปที่ต้องการบำรุงผิวหน้าก็จะมักจะทาครีมที่เป็นคอลลาเจน
อืม เอาเป็นปกติของเรา
แต่กินได้ด้วยใช่ไหม
เอ้า
คอลลาเจน
อันนี้เนี่ยคือคอลลาเจนค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อ่า
คือปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะดูแลตัวเองเนี่ยด้วยการทาจากภายนอกสู่ภายใน
ครับ
อันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งวิธี แต่ทางที่ดีที่สุดที่ฝันจะแนะนำวันนี้คือเราต้องดูแลตัวเองจากภายในจ้ะ
ภายในก่อน
ใช่
แล้วก็จะออกมาถึงภายนอก
ถูกต้อง อ้าวพอร่างกายมันดูดซึมได้เต็มที่ปุ๊บเนี่ย
อ่า
มันก็ต้องอยากจะโชว์สิคะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะปกติเนี่ยความเชื่อของคนทั่วไปก็มักจะมองว่าเอ้ยต้องฉีดเข้าไปหรือเปล่า
นะ อืม โอ้
ต้องไปยิงอะไรไปฉีดโบท็อกทำฟิลเลอร์อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อืม อันนั้นเนี่ยมันก็เป็นตัวช่วยอีกหนึ่งวิธีแต่ว่ากลัวเข็ม
เออ แพงด้วยนะ เออกลัวเข็ม
จะไปฉีดไปเฉิดอะไรล่ะ ตอนตอนเป็นเด็กแค่ถอนฟันยังร้องไห้เลย
เดี๋ยวนี้เขามีนี่นะร้อยไหม
อันนั้นก็เจ็บ เจ็บจริงๆมิไม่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 มีคนบอกคุณแม่คุณป้าอะไรเงี้ยทำหมอ
นะร้อยมาใช่ไหมเนี่ย ไม่แต่ซีก็ทำเหมือนกัน ทำเหมือนกัน เออถักโครเชต์ข้างในที่หน้าเนี่ย
ถึงว่าสิ
ไม่ได้ร้อยไหม
ถึงว่าไม่ได้
<laughs> ถักโครเชต์
ไม่ได้ดูดีขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้นะคะหลายๆ
หน้าน่ะ
<laughs> คุณผู้ชมเริ่มงงแล้วไง
เออ
ว่าเอ๊ะคอลลาเจนี่จะช่วยเรายังไง
ครับ
ทำยังไงให้เราดูดี แล้วทำไมจะต้องกิน
เออนั่นน่ะสิวันนี้เนี่ยดูรายการของเรานะครับผมคุณผู้ชมจะได้รู้ถึงคุณค่าและคุณประโยชน์ของคอลลาเจนนะครับที่อยู่ในกล่องคอลลาเจนี่เนี่ยแหละว่าจะช่วยอะไรในร่างกายเราบ้างและจะส่งผลอะไรบ้าง
ทำไมต้องเชื่อ อืม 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 คอลลาเจนนะคะ
ครับ
ปกติเนี่ยในร่างกายของคนเราค่ะคุณผู้ชมเราเนี่ยมีคอลลาเจนอยู่ในร่างกายอยู่แล้ว คือว่าตอนเป็นเด็กเห็นไหมล่ะอื้อหือแว่แว่ออกมาปุ๊บ
อ่า ออกมาปุ๊บโห
ผิวตึง
ผิวหนังของเราจะแบบว่าตึง
ใช่นะคะ
นุ่มกระชับ
ผิวตึงนุ่มแต่ว่าด้วยการที่เราเนี่ยต้องแสดงอารมณ์สีหน้าตลอดเวลาตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่รู้ความร้องไห้หัวเราะยิ้มเสียใจอะไรพวกเนี้ยมันทำให้เกิดริ้วรอยมันทำให้คอลลาเจนเนี่ยทำงานได้แบบว่าต่อสู้ไม่ไหว
อ่า ใช่ และอีกปัจจัยหนึ่งด้วย
อะไรหรอ
นอนน้อยนะฮะ
กิน
ดื่มแอลกอฮอล์สูบบุหรี่แล้วก็เจอแดดหนักๆเนี่ยนอนไม่พอเสร็จปุ๊บร่างกายอ่อนเพลียผิวอ่อนเพลียนะฮะแล้วก็มาเจอแดดมาเจอสิ่งต่างๆที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยนะฮะเขาเรียกว่ามีสารเขาเรียกว่าสารที่ทำให้เกิดริ้วรอยกับวัยอันควร
ดื่ม อืม ใช่ ค่ะ อืม ใช่ การที่แก่เร็วอย่างที่ซีบอกเนี่ยกาแฟบุหรี่อะไรก็ต่างๆที่มาทำลายคอลลาเจนของเรานะคะสิ่งที่มันมีอยู่เป็นธรรมชาติอยู่ในร่างกายมันเลยต่อสู้ไม่ไหว
ใช่ใช่ ถูกต้องเราต้องหาตัวช่วย
อืม ใช่มันต้องมีตัวช่วยไง
อ่า
แล้วหลายๆคนก็อยากจะรู้ว่าอ้าวแล้วทำไมต้องเป็นคอลลาจินี่คอลลาจินี่มันดียังไงเออ
ครับ นั่นน่ะสิดียังไงฝันบอกเลย
ทำไมต้องทานเหรอคะคุณผู้ชมพูดง่ายๆเลยคือข้อแรก ถ้าผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามแต่คำเดียวอยากแก่ไหม
โอ้ยอยู่นี้เนี่ย
อยากไหม
จะบอกว่าถ้าเกิดว่าคนที่แบบว่า
อยู่ดีมาบอกว่าอยากแก่ไหม
ยังไม่มีแฟนหรือว่าโสดเนี่ย
อืมอืม
ผมไม่มีใครอยากจะให้หน้าเหี่ยว
ไม่
นะฮะยิ่งอายุแบบว่าเกือบเกือบสามสิบเนี่ยเริ่มแล้วเริ่มหาทางหาหนทางที่จะทำยังไงดีไม่ให้หน้าเราเหี่ยวย่นอย่างเงี้ยนะฮะก็เออ
อืม ใช่ ค่ะ และที่สำคัญไม่มี ไม่มีใครคิดหรอกมั้งว่าหน้าเหี่ยวแล้วดูหล่อขึ้นอะไรเงี้ย
ไม่
มีไหมล่ะ
ไม่มี
เออมีแต่คนแบบอยากหน้าตึงใช่ไหม
หน้าอย่างเงี้ย
<laughs> อันนั้นเป็นโรคอะไรหรือเปล่าซี
<laughs> นิ้ว
อันนั้นแดดแดดแรงแดดแรงเออ
แดดแรงทำร้าย
ใช่ไง
เออ
ก็อันเนี้ยแหละนะคะข้อแรกคุณผู้ชมถ้าเป็นหนึ่งคนที่ไม่อยากหน้าแก่เนี่ยต้องทานไม่อยากหน้าเป็นริ้วเป็นบูลด็อกเนี่ย
เอออันนั้นอันนั้นมันสุนัขนะ
<laughs> มันก็เวลาแบบ
เออหน้าย่นไงหน้ามันจะย่นออกมาอย่างงี้
แก่ไง แก่แล้วมันจะเป็นร่องแบบเนี้ยเดี๋ยวทำให้ดู
ใช่เออเป็นแล้วนะเนี่ย
บ้าเหรอ
<laughs> มีการจับได้อย่างเงี้ย
เออแล้วแบบนี้ก็เนี่ยแหละต้องทานและที่สำคัญผิวพรรณนะคะโดยเฉพาะผู้หญิงอย่างเราๆเนี่ยอย่างที่ซีบอกว่ามลภาวะมันเป็นพิษเยอะเจอแสงแดดเจอฝุ่นละอองปุ๊บเนี่ยนะคะไม่ใช่เฉพาะผิวหน้าบางคนสวยแต่หน้าอย่างเดียว
อืม ครับ ใช่
ลืมดูว่าโอ้โหกระด่างเชีย
จริงๆนะบางคนที่ทาครีมทาเฉพาะหน้าอย่างเดียวตัวไม่ทาไม่สนใจคือหลายคน
อืม ใช่ เป็นด้วย
ทำงานดึกมากลับมาโอ้ย
อืม
ทาครีมอย่างเดียวพอคอไม่ทาผิวก็ไม่ทา
ไปเลยจบ อืม
สรุปครับเป็นไงฮะหน้า
ค่ะ
แต่ผิวเหี่ยวครับผิวตึกผิวแบบว่าเหี่ยวเลยนะ
ใช่ อืม แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเวลาเขาดูว่าคนจะแก่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เออ ครับ
หรือว่าไปหรือยังอายุไม่เขาไม่ได้ไปถามอายุกันหรอกมันดูไม่ดีใช่ปะเขาก็ต้องตีราคาจากหนังหน้าเนี่ย
เออ
เออ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาดูที่อื่นที่ต้องสังเกตนะคะคอมือ ถ้าเหี่ยวปุ๊บนะไม่ได้เลย
ไปแล้วเรียบร้อย
ฉันต้องดึงให้ตึงตลอดอย่างนี้ คอลลาจินี่ค่ะจะไปช่วยนะคะ เกี่ยวกับคอลลาเจนคือปกติเนี่ยคอลลาเจนเราเป็นแบบนี้ใช่ไหมมันแน่นใช่ไหม
มันจะเกาะตัวแน่นอย่างงี้
มันแน่นอยู่ มันแน่นอยู่แล้วมันเด้งได้
เออ
<laughs>
ได้อย่างนี้
ดีเนาะเอามานั่งด้วยเพราะว่าคอย acting ใช่ปะ
เออคอย acting ไงเรารู้ว่าฝันทำไม่ค่อยได้
เออ ฝันพูดแล้วซีก็ acting ไป
เออไม่มันเป็นเกาะกันเหนียวอย่างนี้
ก็นั่นแหละ เมื่อก่อนมันแน่นแล้วมันยืดหยุ่นได้
อืม ใช่
นะคะพอยิ้มเป็นร่องพอหุบยิ้มมันก็กลับมาอยู่ที่เดิมแต่พออายุมากขึ้นเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยคือเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะบอกว่าเฮ้ยอายุสามสิบค่อยดูแลตัวเองแต่เดี๋ยวนี้นะคะโลกร้อนคือวันหนึ่งมีสามฤดูอย่างเงี้ย
ครับ เออ วันหนึ่งมีสามฤดูร้อน
ใช่ไงเช้ามาเย็นๆนิดๆฝนตกอะไรอ๋อร้อนมากอ๋อร้อนร้อนอากาศร้อนมาก
ร้อน ปานกลางร้อนมาก เออ
ใช่เมืองไทยเราก็เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นแล้วนะคะเราเลยต้องดูแลตัวเองไงพอคอลลาเจนมันน้อยลงตามอายุไขของมันปุ๊บและที่สำคัญหมดเร็วกว่าที่เคยเป็นด้วย
ครับ มันจะค่อยๆคลาย
ยานมันยาน
ยานยานออกมาเรื่อยๆแล้วพอเรายิ้มเสร็จปุ๊บปึ๊บมันจะไม่มันจะไม่กลับมันไม่กลับนะฮะมันก็จะอยู่ที่เดิมมันก็จะเป็นร่อง
อืม เรายิ้ม มันไม่กลับไม่กลับ อยู่ที่เดิม อืม
ตามหน้าผากตามนี่นะฮะตามใต้ตา
ร่องแก้มใต้ตา
ใช่นี่เป็นสิ่งสำคัญมาก
ใช่นะคะอันนี้แหละที่เราจะมาบอกกันว่า
นะฮะ อืม
ช่วยคุณได้อย่างแน่นอนผิวพรรณเรียบเนียนนะคะไม่แข็งกระด้างแล้วก็ไม่แห้งกร้านริ้วรอยที่เกิดก่อนวัยหรือตามวัยของคุณเนี่ย
แน่นอน
มันจะไม่เกิดเร็วอย่างที่คิด
ใช่
มันก็จะช้าลงไงแล้วก็ผิวพรรณเนี่ยก็จะดีขึ้นนะคะรวมไปถึงใครที่แบบว่ามีแผลรอยแผลเป็นหรือว่าหน้าไม่เรียบเนียน
อืม จุดด่างดำ
ช่วยได้หมดเพราะว่าคอลลาเจนมันดีอย่างนี้จริง
มันช่วยเข้าไปเสริมสร้างเส้นใย
ๆค่ะ
ข้างในนะทำให้หน้าตึงกระชับขึ้นทีนี้มาดูส่วนผสมกันบ้าง
อืม
ส่วนผสมของคอลลาจีนี่นะฮะที่อยู่ในกล่องนี้นะครับจะบอกไว้ว่าคุณประโยชน์เนี่ยนะครับสุดยอดมากๆระดับเทพเลยยี่ห้ออื่นๆเนี่ยนะฮะอาจจะเน้นขาว
ค่ะ อืม เน้น
ใส
ขาวใส
เออแต่ตัวนี้นะฮะเน้นความตึงกระชับนะครับแล้วก็มีขาวใสด้วย
อืม อืม ใช่ไงเพราะว่าคอลลาเจนเนี่ยช่วยได้หมดคอลลาจินี่ของเรานะคะมีพระเอกตัวหลักของเราเลยนั่นก็คือคอลลาเจนเนี่ยถึง
นะ อ่า ครับ
หกพัน มิลลิกรัม
หกพัน มิลลิกรัม
ใช่
นี่คือมาตรฐานนะครับที่ทางนักวิจัยจากทางประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเขาได้ศึกษาข้อมูลมาว่าร่างกายของคนเรานะครับสามารถรับคอลลาเจนเข้าไปในร่างกายเนี่ยนะครับที่ร่างกายต้องการเนี่ยเพียงแค่วันละ
อืม ค่ะ
หกพัน มิลลิกรัมเท่านั้นอันนี้คือถ้าเกิดว่าเกินกว่านี้
อืม ค่ะ
ร่างกายจะขับออกหมดเลยเออ
อืม
และคอลลาเจนที่อยู่ในคอลลาจีนี่นะครับเป็น hydrolyzed peptide นั่นเองนะครับซึ่งสามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้อย่างรวดเร็วและตรงจุดด้วย
อืม ค่ะ
โดยที่แบบว่าบางคนเนี่ยคิดว่าเอ๊ะการกินการดื่มเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเราดูดซึมหรือเปล่าแต่แน่นอนนะฮะหายห่วงเลยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะซึมเข้าไปอย่างรวดเร็วแล้วก็ตรงจุดทำให้ผิวพรรณของเราเนี่ยเต่งตึงเปล่งปลั่งขึ้นอ่า
ค่ะ ใช่แล้วค่ะเพราะว่ามีโมเลกุลที่เล็กมากๆนะคะ
ใช่เล็กมาก
ซึมซาบเข้าสู่ร่างกายได้เป็นอย่างดีเลยนะ
ครับ
และถ้าเกิดว่าบางทีเนี่ยคุณนะคะบอกว่าถ้าอย่างนั้นฉันก็กินคอลลาเจนอะไรก็ตามที่มันเป็นคอลลาเจนก็ได้ใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่ไม่ได้สิ
มันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
เออเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่งของคุณนะคะเดี๋ยวนี้อาหารเสริมมีเยอะจริงๆแล้วก็แหล่งที่มาหรือว่าการหาเนี่ยมันง่ายบางทีมันง่ายไป
เออ ครับ ง่ายไป
ง่ายไปถูกไป
เดี๋ยวนี้นี่มันมีใน Instagram
เออ
นะ Facebook
Facebook เอ่อ search Google ก็ได้
Socialcam นี่ฮิตมากพิตตี้มาวันนี้เรามาแล้วเราอยากจะมีผลิตภัณฑ์มาบอกด้วยเห็นไหมเรานี่ขาวเลยอะไรเงี้ย
อืม ไม่ก็ ไม่ก็แบบว่าของจริงของดีเนี่ยก็มีจริงแต่คุณจะรู้ได้ยังไงว่าของเขาดีของเขาจ่ริงคือเราไม่ได้หมายถึงว่าของเขาไม่จริงนะเราหมายถึงว่าเรามาเตือนคุณผู้ชมว่าเวลาเราจะหาอะไรแล้วเราต้องทานเข้าไปในร่างกายจริงๆเนี่ยคุณต้องดูให้ดี
เออ ใช ครับ ถูกต้อง
ดูให้ดีที่สุดในโลกเลยแหละเพราะว่าฝันเป็นคนหนึ่งคือเราอะ
นะ
ถ้ามันเป็นอะไรไปค่าโรงพยาบาลมันแพงกว่านะแก
ใช่เพราะฉะนั้นศึกษาดูยังไงวิธีการที่เราจะดูผลิตภัณฑ์ที่แบบดี
เออ ใช่ ถูกต้องค่ะนะสำหรับคอลลาจินี่ของเรานะคะอันดับแรกเลยสัญลักษณ์ของเราอย.
นะ อย.
ได้รับประกันมาตรฐานแล้ว
องค์การอาหารและยา
เอ
นะฮะ
อต่อมานะคะจาก จี เอ็ม พี จี เอ็ม พี นี่คือเป็นของโรงงาน
ใช่ได้รับมาตรฐานอุตสาหกรรมว่า
อืม อืม
โรงงานนี้เนี่ยนะฮะผลิตได้อย่าง
ถูกต้องปลอดภัยนะคะแล้วก็ฮาลาลนับถือศาสนาอิสลามทานได้
มีคุณภาพนะครับ อ่า ทานได้นะฮะไม่มีส่วนผสมใดๆที่ทำให้ทานไม่ได้และอีกอย่างหนึ่งคือ
นี่ไง ค่ะ
สามารถเช็คเลขที่นะฮะทะเบียนจดอย.ตรงนี้นะฮะที่เว็บไซต์ขององค์การอาหารและยาได้ด้วยนะฮะถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าเอ๊ะจดปลอมหรือเปล่า
ค่ะ อืม
คนอุ้ยบางคนก็ทำได้แบบสกรีนลงไปแล้วก็แบบว่าหลงทำให้เราหลอก
อืมอืมอืมเลขมั่วๆหรือเปล่า
เลขมั่วๆหรือเปล่าเช็คเลยนะฮะเรากล้าท้าคุณเช็คเลยถ้าไม่ใช่มา
โทรไปโทรไป เออ
มาเลย
จำหน้าไว้
จำหน้าไว้นะฮะ
ใช่เพราะว่าเราสองคนเป็นประกันให้
จำหน้าไว้แต่อย่าจำบ้านผม
ไม่มีใครรู้ว่าบ้านแกอยู่ไหน
<laughs> ไม่หรอกเอ้ยมาเลยดีกว่าจริงๆนะคือเรากล้ายืนยันว่าทุกอย่างตรงนี้เนี่ยนะฮะเป็นข้อมูลที่เขามีการจดอย่างถูกต้อง
เออ ค่ะ ใช่แล้วค่ะและเราก็พูดกันมาเยอะแยะมากมาย
อ่า นะครับ
เราพูดถึงพระเอกตัวหลักของเราไปแล้ว และอย่างที่ฝันบอกไปว่ามีตัวรองอีกเก้าชนิด
อืม
ว่าเบรกนี้หมดเวลา
โอ้โห นี่นะยังไม่จุใจพอเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราพักก่อนช่วงหน้าเราจะพูดถึงส่วนผสมและส่วนประกอบอื่นๆที่สำคัญนะครับอีกหลายชนิด
หืม ใช่ ค่ะ
แน่นอนกับคอลลาจินี่สักครู่เดียว
คอลลาจินี่สวยใสเสีย
ปฏิเสธไม่ได้ว่า ปัจจุบัน เทรนด์ใหม่ที่ผู้หญิงอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปต้องทำคือ การเติมคอลลาเจนเข้าสู่ร่างกาย ยิ่งอายุมากขึ้น ก็ยิ่งต้องเติมคอลลาเจนให้กับร่างกายมากขึ้น เพื่อผิวพรรณดูขาว สดใส อ่อนกว่าวัยนั่นเอง จากผลิตภัณฑ์คอลลาเจนที่มีอยู่มากมายตามท้องตลาด ล้วนทำให้ผู้หญิงเลือกยากขึ้น เพราะคอลลาเจนส่วนมากมักมีกลิ่นคาว ทานยาก และส่วนประกอบในคอลลาเจนทั่วไปมักมีอยู่เพียงไม่กี่ชนิด วันนี้ทุกคนที่ได้ลิ้มลองคอลลาจีนี่ ต่างยอมรับว่าคอลลาจีนี่พลัสไน นอกจากทำให้ขาว สวย ใส ยังได้ประโยชน์จากสารสกัดอีกถึง เก้า ชนิด ที่สำคัญรสชาติอร่อยไม่มีกลิ่นคาว
เหมือนเราทานน้ำผลไม้น้ำส้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันจะมีรสชาติออกหวานหวานหอมหอมกลิ่นน้ำส้มเลยอะค่ะ ผิวมันจะดูสว่างขึ้น ช่วงประมาณห้าวันแรก แล้วก็ดูกระชับขึ้น ผิวเนียน แล้วก็รู้สึกว่าจะวาวๆเนาะเวลาแบบเออตามตามแขนตามเวลาเราแบบส่องดูอย่างเงี้ย มีความรู้สึกความใสของผิวอะค่ะ เริ่มเริ่มรู้สึกน่าจะประมาณสักห้าวันเจ็ดวันก็รู้สึกได้ละที่เป็นไมเกรนอยู่นะคะ ที่ยังสงสัยว่าทำไมปกติเคยแบบปวดปวดหัวบ่อย
ค่ะ
สองวัน สามวันสี่วันหายแล้วมาปวดอีกอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันมันหายไปนานแล้ว นานนานช่วงระยะเวลาที่กินนะคะ
อ๋อ
มันไม่มันไม่มีการไมเกรนเลย
ต้องถามพี่แหม่มก่อนว่าพี่แหม่มอายุเท่าไหร่คะ
เออ ค่ะ
ห้าสิบห้าค่ะ พอเรามีอายุอะใช่ไหมคะ
อืม
ก็ริ้วรอยมันก็เริ่มมาเยือน
ค่ะ
ก่อนเลยค่ะ
อืม
อืม
ผิวมันก็แบบแห้ง
อืมอืม
แล้วก็เป็นปกติก็เป็นฝ้าเป็นกระอยู่แล้ว
ทำไมตอนนั้นทำไม
เออ
เพราะว่า
ถึงแบบรู้สึกว่าต้องซื้อเลย
ก็เห็นมันมี รายละเอียดว่ามันมีตัวช่วยในการทำให้ผิวสวยขึ้น ผิวขาว
อืม
อืม
ขึ้น
อืม
ช่วยเรื่องฝ้าเรื่องกระค่ะ
อือฮึ
ผลที่ได้รับเป็นยังไงบ้างคะเล่าความประทับใจให้ฟังหน่อย
โอ้โหก็รู้สึกดีขึ้นนะคะสังเกตหน้าตัวเองว่าเออใสขึ้นเรื่องรูขุมขนนะที่มันกระชับขึ้น มันทำให้เราดูแบบหน้าตึงขึ้น
อ๋อ
ค่ะ
ก็อยากให้ลองทานคอลลาจินี่ดูอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะได้รู้ว่าเออคนเราเราเราก็เริ่มมีอายุมากแล้วนะคะ จะปล่อยให้วัยมันร่วงโรยไปตามกาลเวลามันก็ไม่ถูกใช่ไหมคะ
อืม อย่ายอม
อืม
เออเรามันจะเราจะต้องไม่ยอมอะค่ะ
เราต้องสู้นะคะ
ใช
อ่าเราต้องสู้นะอ่ะ
่ อร่อยด้วยอะค่ะมันอร่อยด้วย
เออ อร่อยด้วยนะคะ
เออ
ผิวพรรณกะเกิดบางทีขึ้นแบบตามหน้าตามตัวอะไรอย่างเงี้ยจนมาเจอตัวเนี้ยคอลลาจินี่เนี่ย
ค่ะ
เวลาเราทานไป สักประมาณวันสองวันก็รู้สึกว่ามันนอนหลับ แล้วทำให้ตื่นเช้ามาแล้วแล้วแล้วมันกระชุ่มกระชวยกับกับตัวเราเองเงี้ยค่ะ ไม่ต้องตัดสินใจยากนะคะ ลองทานดูค่ะ แล้วจะรู้ว่าของเขาดีจริงๆอะค่ะ
พอทานแล้ว ผิวพรรณก็เริ่มดูบลิงขึ้นนะคะ ดูแบบผ่องใสสามีที่บ้านก็ทักนะคะสำหรับคนที่กำลังลังเลอยู่นะคะ ไม่ต้องลังเลเลยค่ะ ทานก่อนสวยก่อนนะคะ จะบอกว่าของอย่างเงี้ยจะให้พัดเองนะคะ พูดมันก็แบบ ไม่เห็นผลนะคะ ถ้าเกิดอยากเห็นผลคุณต้องลองเองนะคะ
ปกติเป็นคนที่แบบกลัวมากถ้าจะทานเงี้ยกลัวแบบจะแพ้หรือเปล่าทานแล้วเรามันจะถูกกับเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมใช่ใช่
ก็เลยพออ่านแล้วไม่มีอย.ด้วยเหรอลองซื้อมาทานดีกว่าก็เลยโทรสั่งเลยอาทิตย์กว่าๆก็เห็นผลแล้วค่ะเริ่มมีคนมาทักว่าแบบเฮ้ยทำไมวันนั้นยังโทรมอยู่เลยทำไมวันนี้แบบดูใสขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
แล้วปกติก็เป็นคนที่หน้าเป็นกระอยู่แล้วค่ะเป็นกระอย่างนี้ก็แบบตั้งแต่ทานมาก็รู้สึกว่าหน้าขาวใสขึ้นแล้วกระมันก็รู้สึกว่าจางลงปกติเป็นคนเป็นภูมิแพ้หรือเป็นหวัดอะไรเงี้ยเจอฝุ่นก็จะเป็นน้ำมูกไหลตลอดเวลาแล้วก็จะจามพอทานแล้วแบบ
เออ ค่ะ
เป็นน้อยลงมากอะค่ะพอดีใช่เป็นน้อยน้อยมากๆเลย อยากให้ทุกคนลองคอลลาจินี่นะคะ ถ้าถ้าไม่ลองก็ไม่รู้อะค่ะ เพราะว่าเราต้องมันมีอย.ด้วย แล้วก็มีมีแบบว่ามีส่วนผสมถึง สิบ ตัวค่ะ น่าจะลองดูนะคะ น่าจะใช้ได้ดีค่ะ ลองดูคอลลาจินี่ค่ะ
อ่า
อ่าสามสิบเอ็ดก็หน้าเด็กได้นี
ใช่ เห็น่ไหมมีปัญหาอะไรช่วยได้หมดเลยนะคะ
ค่ะ
คือจริงๆแล้วถ้าสมมติว่าเราอยากสวยเลือกทานอะไรที่เราสามารถทานง่าย ไม่ต้องบังคับตัวเอง แล้วก็ไม่เหม็นคาว ทานแล้วมันจะเหมือนน้ำส้มอะค่ะ อันเนี้ยค่ะคอลลาจินี่ค่ะ
คอลลาจินี่ สวยใสได้ทุกวัน โปรโมชั่น คอลลาจินี่ ปกติกล่องละ สองพันหกร้อย บาทบรรจุ สามสิบ ซอง พิเศษ ลดเหลือเพียงกล่องละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า สอง เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง หก หก และ ศูนย์ แปด ห้า สอง เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ฟรี ค่าจัดส่งทั่วประเทศ
คอลลาจินี่ได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยา และเครื่องหมายฮาลาลจึงปลอดภัยและมั่นใจได้ในคุณภาพของสินค้า
คอลล่าจีนี่ สวยใส ได้ประโยชน์
กลับมาต่อกันในช่วงที่สองกับรายการสวยใสเสียเออ
สวยใสเสีย เบรกที่แล้วนี่เราได้ทราบกันไปแล้วว่าทำไมจะต้องทานคอลลาจินี่ใช่ไหมสำหรับเบรกนี้ค่ะเราจะมาบอกว่า
ครับ
เก้า ส่วนผสมหลักๆเนี่ยที่แบบพระเอกไปแล้วตัวหนึ่งของเราคอลลาเจนหก
อืม เราดูนางเอกกันบ้างใช่ไหม
หกพัน มิลลิกรัมใช่
เออ
เรามาดูนางเอกที่มีหลายหลายคนเหลือเกิน
และตัวนี้นะฮะเป็นนางเอกตัวที่สองรองลงมาจากคอลลาเจนนะครับผมก็คือไกลซีนนั่นเองนะฮะซึ่งทำให้ผิวเนี่ยไม่หย่อนคล้อยและส่วนผสมนะฮะที่สำคัญของไกลซีนนะครับนอกจากจะช่วยลดริ้วรอยนะครับเต่งตึงกระชับขึ้นแล้วยังมีประสิทธิภาพนะครับมากกว่าวิตามินซีสูงกว่า
อืม
ยี่สิบ เท่า
อืมวิตามินซีแก้หวัด
เออ แก้วัด
ทำให้ร่างกายแบบมีภูมิต้านทานเยอะขึ้น
ถูกต้อง
แล้วก็ทำให้ผิวใส
และมาต่อกันที่ส่วนผสมหนึ่งนะครับก็คือส่วนผสมที่เรียกว่าเป็นสารสกัดจากเมล็ดองุ่นนั่นเองเคยกินไหมเมล็ดองุ่น
ค่ะ ไม่เคยกินแต่องุ่น
กินโอ้โห
องุ่นไร้เมล็ด
รู้ไหมว่าเมล็ดองุ่นเนี่ยนะฮะมีประสิทธิภาพนะครับที่ช่วย
อืม
ต้านสารอนุมูลอิสระนะครับและที่สำคัญนะครับมีวิตามินซีมากกว่าวิตามินซีทั่วไปถึงยี่สิบเท่า
โอ้ย
เออ
คือเม็ดเดียวปกติเราทานเนี่ยก็ช่วยแล้วนะ
ใช่
อันนี้ถึงยี่สิบเท่า
ยี่สิบเท่า
ใช่แล้วไงมันจะทำให้ยิ่งใสขึ้นไปคูณยี่สิบไปค่ะคุณผู้ชม
ใช่ครับนอกจากนี้นะฮะวิตามิน
อืม
อี ยังได้รับนะครับมากกว่าวิตามิน อี ทั่วไปถึงห้าสิบเท่า
โอ
โอ้โห ช่วยลดฝ้าลดกระจุดด่างดำบนใบหน้าที่เกิดจากสิว
้ ใช่ ตัวต่อมาค่ะแอลกลูตามีนของเรานะคะก็จะมาช่วยเกี่ยวกับการที่เราในกล้ามเนื้ออ่อนล้านะแล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอค่ะคุณผู้ชมคือว่าเราทำงานหนักๆเนี่ยกล้ามเนื้อมันก็ทำงานไปด้วยแค่เนี้ย
ครับ
เนี่ยกล้ามเนื้อทำงานแล้วนะแล้วถ้าเกิดว่าเราทำงานเยอะไปกล้ามเนื้อมันอ่อนล้าแอลกลูตามีนนะคะจะไปช่วยให้กล้ามเนื้อของคุณเนี่ยตรงไหนที่มันสึกหรอที่มันเหนื่อยมันล้าเนี่ยให้มันดีขึ้น
เออ ใช่เพราะว่าแค่ผิวหนังอย่างเดียวไม่พอนะฮะบางทีกล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันหย่อน
อืม ค่ะ
คล้อยมันอ่อนล้าอ่อนแรงไม่กระชับถ้าเกิดว่ากล้ามเนื้อกระชับปุ๊บผิวหนังข้างนอกเราเต่งตึงปึ้งทุกอย่างก็จะดู
ใช่ ตึงดึงดึงดึง
fit firm
ใช่ มันก็จะฟิตแน่นไงนะคะ
เออ นะฮะ
สารต่อมาค่ะ สารสกัดจากทับทิมนะคะ
ครับ
น้ำทับทิมสดๆเนี่ยทานก็มีประโยชน์แต่ถ้าคุณจะมานั่งทานวันละห้าสิบแก้วก็ไม่ไหว
ถูกต้อง ใช่ใช่ใครจะไปโอ้ยผมว่าวิ่งเข้าห้องน้ำก็เป็นว่าเล่นนะ
เดี๋ยวเขา ฉี่เออเข้าฉี่ทั้งวัน
ปัสสาวะก็เป็นสีแดงเลยอ่ะ
ใช่ พูดตามตรงอย่างนี้
อ่า
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ
ครับ
อันนี้เราเป็นสารสกัดจากทับทิมเรียบร้อยแล้วนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ ลดเลือนริ้วรอยแห่งวัยเจ็ดประการ
ก็มีทั้งสิวฝ้ากระจุดด่างดำรอยย่นตามตาตามนี่ร่องแก้มทุกอย่าง
รอยย่นอืม ค่ะ ทุกอย่างอะ ความจริงเยอะกว่าเจ็ดนะ
อ่า
บางคนนะคะและนอกจากนั้นค่ะยังช่วยฟื้นฟูนะคะ
ถูกต้อง ครับ
ไม่ว่าจะเป็นระบบหัวใจตับไตอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ช่วยภายในร่างกายของเราให้ดีขึ้นด้วย
ใช่นะฮะอันนี้ต้องเป็นสิ่งสำคัญที่เรามองข้ามไม่ได้
อืม ใช่ไงเห็นไหมล่ะ
นะฮะบางคนที่ไปฉีดโบท็อกซ์เนี่ยฉีดตรงอ้าวหมอตรงนี้ตรงนี้นิดนึงนิดนึง
ก็นั่นแหละอันนั้นมันคือ
ตรงนี้นิดนึงนิดนึง
อันนั้นมันคือสารที่เข้าไปช่วย
เออ
แต่ถ้าเกิดอะไรที่มันเป็นธรรมชาติได้เนี่ยธรรมชาติเถอะ
อืม
ต่อมาค่ะ D-alpha tocopherol นะคะ ช่วยลดเนี่ยการเสื่อมของอวัยวะต่างๆของคุณ อะไรบ้างล่ะที่จะเสื่อมตามอายุไข อย่างที่เราบอกไง
ครับ
ที่ว่าอายุเนี่ย ยี่สิบห้า ไปแล้วต้องดูแลตัวเองไหม
เออ
หรือว่า สามสิบ ขอบอกว่าคุณเนี่ยต้องดูแลดีๆ ผม
ผมเล็บ
สามสิบ หรือว่าถ้ามีลูกปุ๊บ
กระดูก
เฮ้ย เมื่อก่อนแม่ฝันเป็นคนผมหนาเหมือนฝันเลย
อ่า
พอมีลูกปุ๊บ คนแรกไปครึ่งนึงเลย พอมามีคนที่สอง
จริงเหรอ
แม่ผมบางอะตอนเนี้ย
ก็คือกรรมพันธุ์ของเส้นผมเนี่ยมันค่อนข้างจะส่งผลมาถึงลูกๆหลานๆมันทำให้เราผมบางผมหนาไอ้ยผมบางผมหนาแตกต่างกัน
อืม ใช่ ลูกก็น้อยด้วย ค่ะ
นะฮะซึ่งบางคนที่ผมบางเนี่ย
อืม
บางคนคิดว่า ปวดร้าวอ่ะหาทางรักษาไม่ได้แน่เลย
อืม ค่ะ
นะฮะการที่เรารับสารหรือว่าสารอาหารหรือวิตามินที่เราสำคัญสำคัญแบบนี้เนี่ยเข้าไปนะครับจะช่วยเสริมสร้างเซลล์
ค่ะ อืม
นะฮะที่สึกหรออย่างที่ที่บอกนะครับที่สึกหรอและ
ใช่
สร้างมันขึ้นมาใหม่
อืม
นะครับทำให้เกิดทำให้งอกออกมาเล็บก็เหมือนกัน
ค่ะ
มาต่อกันที่สารสกัดจากเมล็ดลิ้นจี่
เออใช่
อันนี้ชอบกินไหม
โม
แต่ลิ้นจี่เรากินเรากินเมล็ดไม่ได้นะไม่มาถึงเนื้อลิ้นจี่เราก็ใครๆก็ชอบกินแต่เมล็ดลิ้นจี่เนี่ยรู้ไหมว่ามันมีตัวช่วยอะไรบ้างในเมล็ดลิ้นจี่นะครับเขาบอกว่ามีตัวยับยั้งการทำลายคอลลาเจน
เมล็ดนะ <laughs> เดี๋ยวติดคอเออ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
และที่สำคัญรู้จัก hyaluronic acid ไหม
อือฮึ
เออมันจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นในน้ำในผิว
ค่ะ
ทำให้หน้าเรา ปึ้ง
ขอตีบ้างได้ไหม
อ่ะตีเลย โอ้โห นี่เขาให้ตีแค่นี้แกง้างขนาดนี้นี่
อ๋อ ให้มันดูแบบเด้ง
กะว่าจบ <laughs> จบรายการนี้ไปไม่ต้องมีต่อแล้วใช่ไหม
ๆยุบ เลือดฝาดเลยอ่ะเออ
เลือดสาดคือมันช่วยน้ำนะฮะในผิวหน้าให้ชุ่มชื้นตลอดเวลาแล้วก็เวลามีน้ำเยอะๆเนี่ยนะฮะมันทำให้หน้าของเราเนี่ยนะครับไม่ไม่เหี่ยวย่น
จ้ะ อืม
ด้วยนะฮะอันนี้คือสิ่งสำคัญใช่
ก็เต่งตึงนั่นแหละนะคะ ต่อมาโคเอนไซม์ คิว เท็นได้ยินกันบ่อยมาก
เออ
ไม่ว่าจะเป็นในเวชสำอางเครื่องสำอางต่างๆงานนี้นะคะ
ครับ
มีในสารสกัดเป็นตัวหนึ่งของคอลลาจินี่ของเราด้วยนะคะ
ครับ
โคเอนไซม์ คิว เท็น ช่วยเรื่องอะไรบ้างนะคะ ทำให้เซลล์ของคุณเนี่ยแข็งแรงนะ
อืม
ลดการเมื่อยล้าและที่สำคัญป้องกันโรคมะเร็ง แล้วก็เส้นเลือดอุดตันด้วย อันนี้เนี่ยเป็นถึงแบบถึงโรคที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแล้วนะ
ใช่ฮะ
เออเพราะปกติเนี่ยทราบกันดีอยู่แล้วว่าในตัวคนเราเนี่ยจะมีเซลล์มะเร็งทุกคน
หุยจริงๆอันนี้น่ากลัวมาก
ทุกคนแต่ขึ้นอยู่กับว่าใครจะจั่ว
ทุกคน เราไปกระตุ้นอะไรมันไหม
<laughs> ใครจะจั่วได้
ใช่คาเรจั่วได้อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเรากินข้าวเราทำอะไรไลฟ์สไตล์ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยนะเราทานอะไรเข้าไป
อืม ใช่ค่ะ อืม
สูดดมอะไรเข้าไปนะฮะมันจะไปกระตุ้นตรงส่วนนั้นนะฮะทำให้เชื้อมะเร็งมันเติบโตเพราะฉะนั้นการทานสารอาหารบางอย่างมันช่วยไปยับยั้งการเกิดมะเร็งได้
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่นี่แหละโคเอนไซม์
นะฮะ
คิว สิบ ค่ะ
ใช่ครับมาต่อนะฮะกันที่นะฮะ ascorbic acid นั่นเองนะครับซึ่ง
อุ้ยตัวนี้ตัวนี้เลิศตัวนี้เลิศ
กระตุ้นเนื้อเยื่อ
ใช่
กระตุ้นเนื้อเยื่อนะฮะแล้วก็ทำให้คอลลาเจนทำงานได้ดีขึ้นด้วย
ค่ะ
นะครับผมแล้วก็ต่อต้านอนุมูลอิสระรวมถึงป้องกันหวัดที่จะเกิดขึ้น
อืม
อ่าตัว top form
นี่แหละ เป็นตัวแล้วก็ไปช่วยเสริมนะคะ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดต่างๆที่มีอยู่เนี่ยให้ทำงานได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะคะทำให้ผิวกระจ่างใสด้วยเนาะอีกหนึ่งตัวค่ะ Selenium Amino Acid Chelate นะคะ
ครับ ถูกต้องฮะ ครับ ครับ
บำรุงผิวของคุณให้สดใส
สดใสเลย
สดใสเลย ต
สดใส้เลย
องหยิกลองหยิกดูด้วย
ไหนอีกนี่
ไม่ต้องไม่ต้อง เดี๋ยวหยิกแรง เจ้าเจ้าคืนจะรู้
<laughs> อีกแล้วโอ้ย
เออ
ฟิลเลอร์ที่ไปฉีดมาเป็นก้อนเลย
ไม่ได้เช
อะไร
คอลลาเจนนี่
ดี
ป้องกันความเสื่อมของเซลล์ต่างๆนะคะที่ฝันกับซีได้พูดไปเนี่ยนั่นแหละ
ครับ
พวกผมพวกเล็บนะคะ แล้วก็รักษาระดับสมดุลในร่างกาย อันนี้ก็สำคัญ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือส่วนประกอบนะเป็นสารสกัดของเราในคอลลาเจนี่รวมแล้ว
ครับ อืม
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน มิลลิกรัม
มิลลิกรัม
มีแรงขึ้นมาทันทีเลย แล้วก็อย่างที่ได้บอกไปนี่นะคะ
ทานละเด้งนะทานละเด้ง
คอลลาเจนหนึ่งแล้วก็พลัสไนน์นะคะ
ครับ
รวมกันเป็นสิบชนิดด้วยกันนะ ขาวใสเห็นผลได้ในเจ็ดวัน
จริงป่ะ
เอาไม่เชื่อต้องลองดิ
จริงป่ะ
เรื่องแบบนี้เนี่ยจะบอกว่าอยู่ดีๆจะมาฟังคนอื่นเขาพูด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 แล้วแบบไม่ได้ลองแล้วบอกว่าเชื่อหรือไม่เชื่อไม่ได้
มา ใช่ อ่านะฮะที่สำคัญนะครับผมคอลลาจินี่
ค่ะ
นะครับผมราคานะครับจากปกติเราขายอยู่เท่าไหร่
สองพันหกร้อย บาทค่ะ
ใช่ครับนะฮะราคาโปรโมชั่นนะครับเราขาย หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น
เท่านั้น สามสิบซองคุณผู้ชมถือว่าคุ้มมากๆเลยนะซีคือปกติเนี่ยถามว่า
นะ ใช่ครับผม
หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเนี่ยวันนี้เนี่ยมาลดพิเศษให้จริงๆนะคะคุณผู้ชมเฉพาะในรายการของเราเท่านั้น
ถูกต้องครับ
เออคุณจะได้สารสกัดทั้งหมดไปกว่า สิบ ชนิด
ซึ่งตามตลาดทั่วไป
อืม
ก็จะมีแค่สองหรือสามนะฮะ
หรือนั่นแหละไม่น่าเยอะเท่าเราอ่ะของเราเยอะมาก
แล้วก็ราคาก็จะถูกถูกกว่าถูกจนจนน่าตกใจว่าเอ๊ะ
มีอะไรบ้าง
คือบางคนชอบของถูก
อืม
แต่รู้ไหมครับว่าการกินอะไรเข้าไปเนี่ยนะฮะเราไม่รู้ว่ามันมีส่วนผสมอะไรบ้างนะฮะแต่มั่นใจได้เลยว่าคอลลาจินี่นะครับผมส่วนผสมนะฮะสิบชนิดเนี่ยมีประโยชน์ต่อร่างกายของคุณอย่างครบถ้วนแน่นอน
ค่ะ ใช่ ค่ะ และร่างกายนะคะสามารถดูดซึมไปใช้ได้ถึง
อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ชัวร์
ครับ ชัวร์
ชัวร์
แน่นอนนะฮะถ้าเกิดว่ากินแล้วไม่เห็นผลในหนึ่งเดือนเนี่ยนะครับมา
ค่ะ อืม มาที่ซีได้เลย
มา
อ่าพูดจริงๆพูดจริงๆนะคะเห็นผลความสดใสของคุณเนี่ยจะมาหาคุณภายในเจ็ดวันอย่างแน่นอนค่ะ
ทั้งสองคนจริงๆครับ ใช
เอาล่ะนะคะยังไงใครสนใจค่ะสามารถติดต่อมาได้เลยนะคะสอบถามกันก่อนได้เลยนะคะที่เบอร์
่
ศูนย์ แปด ห้า ค่ะ สอง เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง หก หก ศูนย์ แปด ห้า สอง เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง หก หก และ ศูนย์ แปด ห้า สอง เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า สอง เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ค่ะ
คอลลาจินี่นะครับไม่ได้เหมาะเพียงแค่ผู้หญิงอย่างเดียวนะฮะผู้ชายก็ทานได้เออ
ค่ะ ใช่ แล้วก็เหมาะด้วยเพราะว่าต้องดูแลตัวเองบ้าง
ครับ ถูกต้องนะฮะผู้ชายบางคนที่ตอนนี้
อืม ไหวไหมล่ะ
หน้า อายุเนี่ยยี่สิบสามยี่สิบสี่บางคนไปไวมาก
เอ้ยบางคนไปเร็วจริงไปเร็วจริง หัวด้วย
เออจริงๆนะฮะ
ไปแล้วผมเนี่ยไป
ไปผมจะไปก่อนนะฮะแล้วก็พุงย้อยนะฮะ
อืม ค่ะ
ดื่มเหล้าดูบุหรี่เยอะ
ต้องดูแลตัวเองบ้าง
ดูแลตัวเองบ้างนะครับผมเพราะว่าผู้ชายเนี่ยเวลาสมัครงานอะไรก็หน้าตาเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน
ค่ะ ใช
นะค่รับไม่ได้มีแค่ผู้ชายผู้หญิง
ค่ะ
อย่างเดียวคนที่อายุอาจจะสามสิบกว่าสี่สิบเป็นวัยทองแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทานยิ่งทานยิ่งดี
ใช่ก็จะทำให้สมดุลในร่างกายนะคะปรับสมดุลรักษาสมดุลในร่างกายเนี่ยแหละที่ฝันได้บอกไปดีเยี่ยมเลยค่ะ
อืม ครับ ใช่แล้วนะครับผมโอ้โหสุดยอดขนาดนี้นะฮะไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะฮะอย่าลืมแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราขึ้นโทรศัพท์ให้ด้านล่างโทรเข้ามาเลยนะครับวันนี้
อืม
ฮึเราสองคนต้องรีบไปกินกันแล้วละครับวันนี้ยังไม่ได้กินเลยนะ
หมดเวลา ใช่ วันนี้ยังไม่ได้กินก็วันละซองพอสิเมื่อกี้แอบเห็นกินไปแล้วว่า
ยัง
แหม อ้างเชียร์อ้างเชียร์
ยัง อย่าบอกสิเราจะเอาเก็บกลับบ้าน
เออ แอบตลอดเลยนะคะถ้าคุณผู้ชมอยากดูดีสวยใสเสียแล้วแล้วก็นะคะคอลลาจินี่ช่วยคุณได้ชัวร์
<laughs> อ่ะ yes นะฮะอย่าลืมในการติดตามชมพวกเราสองคนนะครับทั้งสี่และ
ๆฝันค่ะ
ครับผมในรายการ
สวยใสเสีย
สวยใสเสี ย
วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เคยตั้งคำถามกับตัวเองไหม ว่าเมื่อเวลาผ่านไปทำไมผิวพรรณที่สดใส กลับมีริ้วรอยไม่ขาวใสเหมือนแต่ก่อน ก็เพราะเมื่อเวลาล่วงเลยเข้าสู่วัยกลางคนแล้ว ร่างกายของคนเราก็จะสูญเสียคอลลาเจน ซึ่งเป็นตัวที่มีส่วนช่วยให้ผิวพรรณเต่งตึงกระชับนั้น ลดลงไป แต่ด้วยนวัตกรรมใหม่ๆ จึงมีการคิดค้นวิธีการนำคอลลาเจนเข้าสู่ร่างกายมากมายหลายวิธี และผลการวิจัยในสถาบันชั้นนำของประเทศญี่ปุ่นพบว่าการดื่มนั้นเป็นวิธีการเติมคอลลาเจนเข้าสู่ร่างกายได้ดีที่สุด เพราะร่างกายจะสามารถดูดซึมและนำไปใช้ได้ทันที พร้อมหรือยังกับการที่จะทำให้ผิวพรรณของเรากลับมาสดใส ดูมีออร่าอีกครั้ง กับคอลลาจีนี่ คอลลาเจนอันดับหนึ่งจากญี่ปุ่น นอกจาก hydrolyzed คอลลาเจนเปปไทด์ที่มีโมเลกุลเล็กละเอียดที่สุด และมีเพียงพอกับร่างกายของคนเราที่รับได้ในแต่ละวันแล้ว คอลลาจีนี่ยังมีสารสกัดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายอีกถึง เก้า ชนิด ที่จะทำงานร่วมกันเพื่อก่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ที่สำคัญ คอลลาจีนี่ของเรายังมีรสชาติอร่อย ดื่มง่าย ไม่มีกลิ่นคาวให้ต้องรู้สึกฝืนใจทุกครั้งที่ดื่ม แถมยังละลายน้ำได้ดีกว่าคอลลาเจนทั่วไปถึง สิบ เท่าอีกด้วย อย่ารอช้า ถ้าไม่อยากแก่ก่อนวัย มาเติมคอลลาเจนเข้าสู่ร่างกายเพื่อผิวพรรณที่สดใส ดูอ่อนวัยตลอดเวลา ด้วยคอลลาจีนี่ คอลลาเจนอันดับหนึ่งจากญี่ปุ่น โปรโมชั่น คอลลาจีนี่ ปกติกล่องละ สองพันหกร้อย บาท บรรจุ สามสิบ ซอง พิเศษ ลดเหลือกล่องละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า สอง เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง หก หก ศูนย์ แปด ห้า สอง เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ฟรี ค่าจัดส่งทั่วประเทศ
คอลลาจินี่ได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยา และเครื่องหมายฮาลาล จึงปลอดภัยและมั่นใจได้ในคุณภาพของสินค้า
คอลลาจีนี่ รสชาติอร่อยดีไม่มีกลิ่นคาว สวยใสได้ประโยชน์ด้วยคอลลาจีนี่